갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었 지.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาเที่ยวตลาดที่เป็นตลาดพื้นบ้านของที่นี่เนาะ ตลาดที่เนี่ยจะมีของกิน แล้วก็ของใช้ที่แบบว่าราคาไม่แพงมาก แล้วก็ของอร่อยก็เยอะมากด้วย ถ้าเกิดมาอย่าลืมมาเที่ยวที่นี่กันนะ ทุกคนวันนี้ที่เรามามันเป็นช่วงโควิดเนาะ ก็จะมีส่วนใหญ่อะพวกโซนเสื้อผ้าเขาก็จะปิดกันหมด ก็จะมีแต่พวกโซนของกินที่สามารถเปิดได้ แล้วก็เนี่ยมีเห็นมีขายเสื้อผ้าบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่เยอะ แต่ว่าเป็นพวกร้านค้าคือปิดหมดเลย เนี่ยทุกคนตามที่ห้องเนี้ย ห้องพวกขายพวกเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ยมันก็ยังปิดอยู่ แต่ว่าบางคนเขาก็เอาเสื้อผ้าออกมาขายข้างนอกกัน ปกติตอนที่เรามาโซนเนี้ยจะเป็นโซนขายของกินหมดเลยนะ ตามห้องอ่ะเขาปิดทีเนี้ยพวกแม่ค้าเขาก็เลยเอาเสื้อผ้าออกมาวางขายข้างนอก ตรงโซนข้างนอกที่แบบเป็นโซนของกินกันหมดเลย วันนี้มาก็เลยมีของขายเยอะมากเลยทุกคนตื่นเต้นมาก คนของขายเยอะมากเลยอ่ะ feel เหมือนแบบเดินตลาดนัดจตุจักรอะแต่ว่าอากาศไม่ร้อน เนี่ยทุกคนปกติของกินอะก็จะเป็นโซนนี้หมดเลยจะไม่มีเสื้อผ้าขาย จะมีพวกของแห้งเนี่ย อันนี้เป็นผลไม้อบแห้งเพียบเลย นอกจะมีพวกผักผลไม้อะขาย แล้วก็พวกของใช้พวกเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ยขาย แต่ว่าโซนข้างในอะจะเป็นพวกโซนของกิน แล้วพวกของกินอะมันก็จะแบ่งเป็นห้องๆอีกนะ ว่าเอออันเนี้ยโซนขายหมู อันนี้โซนขายไก่ อันนี้โซนขายอาหารแปรรูป อันนี้เราก็จะเข้าไปซื้อพวกอาหารแปรรูป พวกเบคอน พวกแฮมอะไรพวกเนี้ย อืม เนี่ยทุกคนตอนนี้เข้ามาในโซนขายพวกอาหารแปรรูปแล้ว เยอะมากแล้วก็มีร้านประจำอยู่ที่แบบคนรอต่อซื้อของเยอะมาก พวกเบคอนแฮมอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนนี้เรามาซื้ออาหารเกาหลีกัน ที่เนี่ยจะมีอาหารเกาหลีอยู่ร้านหนึ่งที่ชอบมาซื้อมากเป็นพวกยำสาหร่าย อันนี้จะเป็นร้านประจำที่เวลามาต้องมาซื้อพวก อาหารแปรรูปที่เนี่ยพวก ของลมควัน อันนี้จะเป็นโซนขายเนื้อหมู แล้วก็เนื้อไก่ แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครชอบกินตีนไก่อะต้องมาซื้อที่นี่เลยนะ ที่เนี่ยมีตีนไก่ขาย แต่ว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ไม่มีตีนไก่ขายนะอืม ตอนนี้เราก็มาซื้อแอปเปิลกันเป็นแอปเปิลฤดูแรก แต่ว่าตลาดที่เนี่ยมีแอปเปิลขายตลอดปีนะ เออ ช่วงหน้าหนาวก็มาซื้อแอปเปิลที่นี่ได้ ตอนนี้เรากลับออกมาแล้วนะ แล้วก็จะโชว์พ่อค้าแอปเปิลให้ลองแอปเปิลหลายอย่างมากใจดีมากเลย แล้วก็แอปเปิลเขาอร่อยมาก เราก็เลยซื้อ Baby how much kilo you buy
Two kilo.
Two kilo
Mm-hmm.
เออเราก็เลยซื้อแอปเปิลมาสองกิโล อร่อยมากเลยอ่ะ มีแบบออกเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็ออกหวานๆ แล้วแต่เราเลือกเลยก็แนะนำเผื่อใครมาก็มาซื้อกับพ่อค้าคนนี้ได้จ้า ทุกคนตอนนี้เรากลับมาถึงที่บ้านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาโชว์ให้ทุกคนดูว่าซื้ออะไรมาบ้าง นี่ซื้อลูกแพรมาด้วย แล้วก็ แอปเปิล แอปเปิลกับลูกแพรซื้อมาสองโล อร่อยมาก แล้วก็พ่อค้าใจดีมากเลยอย่างที่บอกอะให้ลอง ให้ลอง หลายอย่างมาก แต่แบบ คือมันเป็นช่วงโควิดอะเนาะ เราก็มือไปจับนู่นจับนี่เยอะอะเราก็เลยไม่อยากจะลองอะไรเยอะ ก็เลยลองแค่สองสามอย่าง แล้วก็เออ เอาอันไหนบ้างอะไรอย่างนี้ นี่ อันนี้จะเป็น เออผักกะหล่ำดอง ชื่อจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้แล้ว ผักกะหล่ำดองจะบอกว่าเจ้าเนี้ยอร่อยมาก แล้วก็ถูกมาก อันนี้ประมาณหนึ่งยูโรได้เยอะมาก เราเคยเอามาทำเป็น ผัดกับข้าวอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ แต่ว่าช่วงนี้ให้นมลูกกินไม่ได้ <laughs> เพราะมันจะทำให้ลูกมีแก๊สในกระเพาะเยอะ อันนี้จำชื่อไม่ได้แล้ว อันเนี้ยมันจะ รสชาติคล้ายวาซาบิเลยอ่ะ มันจะออกเผ็ดๆหน่อย แล้วก็ตามพวกซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็มีขาย แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเหมือนเป็นแบบสินค้า homemade อ่ะ มันก็เลยจะไม่ใส่วัตถุกันเสีย ก็จะต้องรีบกินเพราะว่ามันจะอยู่ได้ไม่นาน อร่อยมากอันนี้เราชอบกินมาก อันนี้ เออแตงกวาดอง คุณสามีบอกว่าเจ้านี้อร่อยก็เลยซื้อมานิดนึง ก็ซาลามิ ซาลามิ ปกติไปที่ตลาดอันเนี้ยจะซื้อพวกซาลามิพวกเบคอนพวกอะไรมาเยอะมาก แต่ช่วงหลังอ่ะไปซื้อกินบ่อยไงหลังๆก็เลยไม่ค่อยได้ซื้ออะไรมาเยอะมากแล้วซื้อมาแค่แบบเอออยากกินจริงๆ คือจะบอกว่า พวกอาหารแปรรูปที่ตลาดเนี้ย มันจะอร่อยมากแล้วก็ราคาไม่แพง แต่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีขายนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบยี่ห้อที่มันอร่อยอ่ะมันก็จะแพงแล้วมันก็ได้นิดเดียวไง แนะนำว่าถ้าเกิดชอบกินอ่ะไปซื้อที่ตลาดนี้ดีกว่าอร่อยแล้วก็ไม่แพงมาก อันนี้เราชอบกินมาก เนี่ยพวกเบคอนเนี่ย เนี่ยไม่แพง คือถ้าไปก็จะซื้อมาแบบเยอะๆเลย คือช่วงเนี้ย ช่วงนี้ตอนเช้าก็จะวุ่นอยู่กับลูกไง แล้วก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิด ที่ทำงานสามีจะมี canteen ใช่ไหม แต่พอมีโควิดอ่ะ canteen มันก็ปิด ก็เลยต้องทำข้าวกล่องไปกินตอนเช้า ก็เลยหาซื้อพวกอะไรที่มันแบบว่า ง่ายๆกินกันอ่ะ เพราะว่าข้างนอกอากาศหนาวมาก ถ้าเกิดว่าทำพวกอาหารที่มันเป็นอาหารไทยอ่ะ พอถึงเวลากินอ่ะมันก็เย็นหมดอ่ะทุกคน feel เหมือนแบบเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วก็มากินมันก็ไม่อร่อยไง ก็เลยต้องกินเป็นพวกแนวแซนด์วิชหรือว่าพวกแบบอาหารแบบ พวกอาหารลมควันอะไรพวกเนี้ย อืม ก็จะอร่อยกว่า เนี่ย อันนี้กระเทียม กระเทียมดอง ดูคุณสาซื้อ <laughs> กระเทียมดอง เนี่ย อันนี้ก็เป็นอาหารพวก อันนี้เป็นเบคอนลมควัน ดูซื้อมาเยอะมาก แต่ว่ามันก็กินได้นานอ่ะ มันจะอยู่ได้ประมาณสองสามอาทิตย์ สองสามอาทิตย์ก็กินกันหมดแล้ว แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นยำสาหร่าย ที่ ร้านแรกที่เราไปซื้ออะ ร้านอาหารของคนเกาหลีอ่ะ เป็นคนเกาหลีเขามาอยู่ที่นี่แล้วเขาก็มาเปิดร้านขายนะ อร่อยมากแล้วก็ไม่แพง จริงๆยำสาหร่ายอ่ะที่แม็กซิม่าก็มีขายนะ แต่ว่าได้น้อยแล้วก็แพง ถ้าเกิดว่าชอบกินนะแนะนำให้ไปกินที่ที่ช็อปนี้ดีกว่า แต่ในความรู้สึกเราอ่ะ เราว่ายำสาหร่ายที่ไทยอร่อยมากกว่าสำหรับเรานะ เราว่าที่เนี่ยมันติดหวานไปอ่ะ ที่ยำสาหร่ายที่ไทยรสชาติมันจะกลมกล่อมมากกว่า แต่ว่าคุณสามีอ่ะลองยำสาหร่ายที่นี่ครั้งแรกในชีวิต แล้วก็ชอบ แล้วทีเนี้ยเวลาไปอ่ะก็เลยกลายเป็นว่านางอ่ะซื้อมากินของนางเอง เราก็มาแบบกินแจมๆบ้างนิดหน่อย แต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เฮ อาหารทั้งหมดก็หมดแล้ว แล้วก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะทุกคน แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะ ตอนนี้ก็ขอตัวไปเลี้ยงลูกต่อแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ